อ้าวลองเนื้อเป็ดเบิ่งก่อนครับ นุ่มๆเลยครับ ผ้ากินกับ สวัสดีครับทุกท่านครับมื้อนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับนี่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดป .4 อยู่ข้างๆการไฟฟ้าราษีไศลนะครับ พี่น้องครับ อ่ะเดี๋ยวสิมาสั่งเพิ่นนะครับบาดนี้เอ้า มาสั่งก๋วยเตี๋ยวนะครับ พี่น้องครับ เอาเส้นมีน้ำด้วยครับได้ซ้ำแล้วจักบาทครับก๋วยเตี๋ยวเป็ด
40 บาทครับ
40 บาทคันพิเศษจักบาท
50 บาทครับผม
เอาพิเศษด้วยครับเด้อ
พิเศษ
เอาก๋วยเตี๋ยวเป็ดพิเศษมีตีนมันบ่ครับ
ใส่แต่เนื้อ
อ๋อใส่แต่เนื้ออย่างเดียวเนาะครับเนาะเอ้า สั่นก็เอาแต่เนื้ออย่างเดียวนี่แหละเดี๋ยวมาลองซิมกันเด้อครับบาดนี้ พิกัดร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดป .4 นี่อยู่บ้านหยังก็ครับเนี่ย
บ้านโนนเวียงคำครับ
อ๋อบ้านโนนเวียงคำเนาะครับคล้ายๆครับอยู่ข้างๆการไฟฟ้าเนาะ
ซอย2นะ
ข้างๆการไฟฟ้าราษีไศลอยู่ซอย2แม่นบ่ครับ
ซอย2ครับ
เอาง่ายๆว่ามาการไฟฟ้าราษีไศลนี่มาถามแถวนั้นก็ได้เนาะขันมาบ่ถึก เอาพี่น้องเดี๋ยวผมสิไปซิมให้พี่น้องเบิ่งได้บ้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดราษีไศลครับ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดขายก๋วยจั๊บขายก๋วยเตี๋ยวหมู
ซุมื้อนี่คือมีคือเก่าบ่พวกก๋วยจั๊บก็มีบ่
ปกติฮะ
ปกติคือเก่ามีเมนูก๋วยจั๊บแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยวหมู
อ๋อแล้วแต่คนมักเนาะครับเนาะ ขายมาประมาณ10 ปีแล้ววะติ
ประมาณ10
โอ้ยผมหาแต่ฮู้ได้นี่ว่ามีก๋วยเตี๋ยวเป็ดในราศีนี่ก็เลยมาลองซิมเบิ่งนี่ โอ้เนื้อ
ใส่ เนื้อเป็ดครับ
เนื้องามๆล้วนๆเลยครับ
น้ำซุป
บ่กระดูกนี่เป็นน้ำซุปตัวนี้นี่เป็น
ต้ม
เนื้อล้วนๆเลยเนาะครับเนาะนี่
แม่นฮะเนื้อเป็ด
เนื้อหนังๆล้วนๆเลย
กินไป
อ้าวเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับนี่ โอ้ก๋วยเตี๋ยวเป็ดพิเศษครับ เป็นตาแสบนะครับพี่น้องครับมีแต่เนื้อเป็ดแบบงามๆเลยครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิมาซิมให้เบิ่งเด้อบาดนี้ ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดป .4 บ้านโนนเวียงคำอำเภอราษีไศลจังหวัด Sisaket ครับพี่น้องครับเอาเดี๋ยวมาซิมกันครับบาดนี้ มีโหระพามีพริกให้กินกับนะครับ พี่น้องครับเดี๋ยวมาลองซิมกันเบิ่งนะครับก๋วยเตี๋ยวเป็ดป .4 นะครับ เอาลองเนื้อเป็ดเบิ่งก่อนครับ ลองน้ำซุป <coughs> เนื้อเป็ดนี่นุ่มครับ นุ่มๆเลยครับ มันมีผัก โหระพากินกับ เอาท่าครับพี่น้องครับ ผักสดๆพร้อม เนี่ยลองดูสิ
เราอยากเป็นอันย่อยๆเลย
โอ้น้ำซุปก็โอเคพี่น้อง เนื้อเป็ดชิ้นใหญ่ๆเลยครับ นี่คือก๋วยเตี๋ยวเป็ดป 4 นะครับพี่น้องครับ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดป 4 อยู่ข้างการไฟฟ้าราษีไศลนะครับ บ้านโนนเวียงคำ ตำบลเมืองคง อำเภอราษีไศล จังหวัด Sisaket ครับพี่น้อง มาลองซิมเบิ่งเด้อพี่น้อง ผมลองแล้ว รสชาตินี่ถือว่าแซ่บนะครับพี่น้องครับ กินสมุนไพรก่อน ตอนเป็ด ชิ้นเป็ดเพิ่นนี่ใหญ่ๆเลยครับ มันๆนะครับพี่น้องครับนี่ เยี่ยมมาก สรุปว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดป 4 บ้านโนนเวียงคำ อำเภอราษีไศล จังหวัด Sisaket ในรสชาติเยี่ยมแล้วก็อร่อยนะครับพี่น้องครับ เป็ดตุ๋นนุ่มอร่อยนะครับ สุดยอดครับพี่น้องครับ อ่ะ ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ
เขาเปิด 11 โมง